สวัสดีครับผม MK2 วันนี้เรามาอ่านมังงะเรื่องจากนักผจญภัยปลายแถวสู่การเป็นนักประดิษฐ์เวทสุดเทพ นี่ก็ตอนที่ 3 กันแล้ว ถ้าไม่การเสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังกันเลย โซเนีย ระวังโซมตีแย่และรับไม่ทันแน่ เวทมนต์ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ไล่ทันสินะคะ เอ๊ะเปล่า เมื่อกี้ไม่ใช่ฉันนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ได้จังหวะดีมากๆเลย เหรอ ไม่ใช่เรื่องหนักหนาอะไรหรอกนะ แต่ให้รู้จักตอบแทนเจ้าหนี้ชีวิตซะด้วยล่ะ อ้าว รีบไปฆ่ามันดิ มันยังไม่ตายนะ เออ ค่ะ ยังดีที่ยังจับไม่ได้ว่าเป็นเรา จะให้โดนเหวี่ยงใส่ว่าจุนจ้านไม่เข้าเรื่องนะ ขอบ่ายละกัน นักผจญภัยทุกคนต่างรู้ซึ้งถึงอันตรายแบบนี้อยู่แล้ว แต่เพราะมีโอกาสที่จะโดนชุบมือเปิบไปเป็นรางวัล คนที่เกียจการยื่นมือคนยื่นมือคนนอกปาร์ตี้จึงมีอยู่เยอะแยะ ถ้าขืนปล่อยไว้เป็นแบบนี้ คงมีหวังได้ชมฉากนองเลือดเต็มประดับตาแง่ยังไงก็ไม่อยากเห็นอย่างนั้นนะ MP ลดลงไปนิดหนึ่ง จากเมื่อกี้ฮะ โลอาฟอย อายุ 19 ปี เลเวล 20 HP 200/10 MP 200/10 พลังโจมตี 660 พลังป้องกัน 45 ถึงจะรับรังสรรค์เวทมนต์มาสร้างไอเทมก็ยังไม่โดนบันทึกทับอยู่ดี เราในตอนนี้ก็มี unique skill 2 อย่างติดตัวอยู่ ถ้าอย่างนั้นก็คงไม่มีทางที่จะใช้สร้างไอเทมไม่ได้หรอก ยาฟื้นฟู MP จ่าย 10 เลเวล ผลลัพธ์คือฟื้นฟู MP 300 จ่ายไปทั้งสิ้น 20 เลเวลที่เคยมีอยู่ 50 ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 30 แล้วสินะ เอาละไหนๆแล้ว ใช้เลเวลที่ยังเหลืออยู่ สร้างเวทมนต์ที่ข้องใจอยู่นี่เลยละกัน item box เล็กสุด จ่าย MP 0 จ่ายเลเวล 25 ผลลัพธ์คือสามารถบรรจุไอเทมไว้ในมิติพิศวงได้ สามารถบรรจุไอเทมได้สูงสุด 5 ชนิด ชนิดสูงละ 100 ชิ้น รังสรรค์ item box เล็กสุด เรียบร้อยแล้ว บรรจุยาฟื้นฟู MP คูณ 2 นี่มันสะดวกสบายชะมัดเลย สำหรับเราที่ MP สูงสุดเพิ่มขึ้นได้ยาก เพราะต้องจ่ายเลเวล ยาฟื้นฟู HP MP คือความหวังชีวิต เกาะได้เวลากอบโกยเลเวลจากที่นี่แล้ว มาปั๊มยาฟื้นฟูเร็วๆรวดรวดโลดโลดอะไรสักอย่างนั่นแหละ วันที่1ยาฟื้นฟู MP คูณ12รวมยอดสุทธิ 44 วันที่2ยาฟื้นฟู 20 รวมยอดสุทธิ 64 วันที่3ยาฟื้นฟู 30 ยอดสุทธิ 94 วันที่4 item box ยาฟื้นฟู1คูณ100อาชา อันนี้อันที่100แล้วเท่านี้ ก็ไม่ต้องกังวลว่า MP จะหมดแล้วเฟ้ย ข้างหน้านั้นเป็นชั้นที่ลึกล่างที่สุดของ dungeon rank F พอดี มันจะว่าไปเราไปดูว่าบอสของที่นี่เป็นตัวแบบไหน ดีนะ ในเขตยังมีคนอยู่ เด็กคนนั้นมัน King Fox เลเวลที่แนะนำในการปรับปรามคือ 120 rank D นั่นมันใหญ่เบิ่มเลย นั่นคือบอส monster ของที่นี่งั้นเหรอ แปลกแฮะ ทำไมเธอถึงสู้อยู่ตรงนี้ อยู่ ตัวคนเดียว พรรคพวกของปาร์ตี้เธอหายตัวไปไหนกันหมดล่ะ กองหน้าคนเดียวไม่มีโอกาสชนะหรอก เด็กที่ชื่อ โซเนียเนี่ย ขืนปล่อยแบบนี้มีหวังเดสบอเล่ไปคุยกับหลักมะม่วงแน่ ไม่สิ แต่ว่านั่นคืองานของนักผจญภัยนะ เธอเองก็คงกำลังต่อสู้ โดยเตรียมใจไว้แล้วแน่ๆ เราเองก็เหมือนกัน คิดว่าความช่วยเหลือจากของคนอื่นเนี่ย เป็นการยุ่งไม่เข้าเรื่อง เพราะอย่างนั้นเราถึงลุยตัวคนเดียวมาตลอด เธอเองก็คงใช่แน่ๆ การที่โดนวุ่นวาย การเตรียมใจในฐานะนักผจญภัยนะ ไม่ใช่การช่วย ไม่สิ ไม่ใช่ ที่จริงแล้วนะ เราเองก็อยากให้มีใครสักคนมาช่วยเหลือเรา แต่เพราะไม่อยากแสดงความอ่อนแอให้ใครเห็น ก็เลยตัดเตือนใจตัวเองอย่างสุดตัวว่าแบบนั้นน่ะ มันน่าสมเพช ว่าเรื่องง่ายๆ แบบนั้นมันไม่มีอะไรหรอก ก็เท่านั้นเอง การช่วยเหลือคือการล้ำเส้น คือการที่ไม่เข้าไปยุ่งไอ้ของแบบนั้นน่ะ คนอย่างฉันซะอย่าง ไม่เรียกว่ายังไง ก็เรียกไปเถอะ การจัดการในทีเดียวคงไม่ไหวแล้วจริงๆสินะ คุณเอ๊ะ คุณคือ ฉันก็แค่นักผจญภัยที่บังเอิญเดินผ่านมาน่ะ บอสตรงนั้นน่ะ ฉันขอชุบมือเปิดละกัน เลเวลที่แนะนำ 120 เลเวลปัจจุบัน 40 เก๊กหล่อไปก็เท่อยู่ดีหรอก แต่เลเวลมันห่างชั้นกันเกิน ดูท่าเจ้าหล่อนน่ะ ไม่น่าจะขยับตัวไหวแล้วซะด้วย เสนอหน้ามาแจ้ว แบบนี้ก็คงต้องโค่นนะ ที่นี่แบบตัวคนเดียวแล้วสินะ เฮ้ย อีของแบบนี้โดนเข้าไปแค่ดอกเดียวคงตายไปเฝ้ายมบาลที่ต่างโลกเป็นแน่ แต่ขอแค่ยิงเวทโดนทีเดียวแล้วก็ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเว้ย หอกไฟเป็นเวทมนต์ที่ใช้ประมาณ เวลาไล่ประมาณ 4 วิเพื่อใช้งาน อย่างนี้ ก็คงต้องหาเวลาซัดออกไปไม่ได้แน่ ให้เล็งไปที่ท้องของมัน จุดอ่อนของมัน ของ King Fox อยู่ที่ส่วนของท้องค่ะ ขอบใจมากเลย ส่วนของท้องนี่นะใช้เวทคงยิงก็คงยากแล้วสินะ ถ้าเป็นเวทที่ ไม่เข้าท่า ก็มีไอเทมบล็อกที่พอจะซัดมันได้ วิ่งยาฟื้นฟู HP เวอร์ขออีกที เพลงเพลงโอ้ เสียไปหลายเลเวลนะสินะ อย่างนี้ยังไม่ได้หรอกนะ คือว่า มันอันตรายเรื่องยาฟื้นฟูเอาไว้ทีหลังเถอะ ตอนนี้กรุณาโจมตี ก่อนดีกว่า ไม่เป็นไร เข้าท่าตามที่เล็งไว้เป๊ะ เพื่อโดนเข้าไปเต็มตา 4 3 2 1 0 หอกไฟ ว่าแล้วเชียวเวทมนต์นั่นมัน ยาฟื้นฟูไม่ได้จะเอามาดื่ม แต่จงใจทำตกเพื่อลดความเสียดทาน จะได้ไถตัวเข้าไปง่ายๆต่างหาก จะเจ๊กรอ สักทีนี่ ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เลยแฮะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็มีเศษขวดปักอยู่หลังนะคะ เอาเถอะน่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติต้องมีบ้างล่ะ ฮะ คุณได้รับค่าประสบการณ์เพิ่มเติมจากการปราบ มอนสเตอร์ที่แข็งแกร่ง เลเวลเพิ่มจาก 40 เป็น 70 ได้รับฉายาผู้พิชิตดันเจียนฟอร์ดผลลัพธ์คือ HP เพิ่ม 100 โดอาฟอย อายุ 19 ฉายาผู้พิชิตดันเจียน เลเวล 70 HP 370 MP 320 พลังโจมตี 80 พลังป้องกัน 65 แป๊บเดียวก็ได้ตั้ง 30 เลเวลแน่ แถมยังมีการปราบบอสและได้ฉายาอีก โซเนีย แย่แล้วสิ ปานตายเลยแฮะ ฝืนไว้เยอะก่อนที่เราจะมาถึงแล้วสิท่า ยาฟื้นฟู HP จ่าย 10 เลเวล นี่ ดื่มนี่ ดื่มไหวไหม ฉันรับไม่ได้หรอกค่ะ ของมันมีราคาถึงขนาดนั้น เอาเถอะน่า ดื่มซะ สำหรับฉันแล้วมันไม่ได้ของที่ใช้เงินสักหน่อย ฮะ สุดยอดไปเลย สบายตัวขึ้นเยอะ คือว่าค่าตอบแทนเอายังไง มาช่วยฉันทั้งสองครั้ง เฮ้ สองครั้ง จากที่เห็นเวทมนต์เมื่อครู่ จึงได้เข้าใจว่าคนที่ช่วยฉันจากฮอกกอบลินก็คือคุณสินะ เอ๊ะ คือว่าเรื่องนั้น ถ้าฉันไปสาระแน ก็ขอโทษด้วยนะกัน ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ กำลังซาบซึ้งอยู่ต่างหากเล่า คือ ฉันชื่อลอย รู้ชื่อของเธอจากปาร์ตี้ที่เรียกแล้วนะ ก่อนอื่นขอถามอย่างหนึ่งได้ไหม เรื่องนั้นน่ะ เหล่าพรรคพวกของเธอไปไหนกันหมด ทุกคน หนีไประหว่างฉันกำลังต่อสู้อยู่ ดูเหมือนว่าฉันจะถูกเมินค่ะ ถูกทิ้งไว้งั้นเหรอ ค่ะ เพราะฉันเป็นฝ่ายแทงค์อย่างที่ฉันต้องเป็นตัวเปิดการต่อสู้เสมอ หนทางที่จะหนีก็คือ มีแค่ฉันที่เข้ามาอาณาเขตก่อนคนเดียว เลยเห็นแบบนั้นอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่มีโอกาสจะชนะ ก็เลยถอนตัวกันไปหมด ทั้งอย่างนั้น ทั้งที่โซเนียรู้ว่าสู้คนเดียวก็คงตายแน่ๆ อย่างเธอทิ้งมันได้ลงคอเลยสินะ ทำไมถึงไปจับกลุ่มกับพรรคพวก เอ้ย พวกสวะพันนั้นได้ล่ะ เพราะฉันมี unique skill อยู่ค่ะ unique skill ของฉันคือปราการไร้พ่าย เน้นพลังป้องกันเพียงด้านเดียว โดยที่ไม่สามารถคุ้มครองสกิลต่อสู้ได้ เพราะงั้นจึงมีแต่ต้องจับกลุ่มกับปาร์ตี้นี้เท่านั้น ต่อให้ถูกปฏิบัติอย่างโหดร้าย ฉันก็เพียงแค่กัดฟันทนค่ะ ถ้าหากคุณโลอาไม่เข้ามาช่วยล่ะ ป่านนี้ฉันคง เหมือนกันเลย โซเนียเองก็เคยดูถูกดูแคลนเพราะสกิลตกอับมาเรื่อยมา ไม่สิ จุดยืนทั้งชีวิตที่ถูกแขวนไว้เป็นผักปลาเนี่ย โหดร้ายยิ่งกว่าเราอีก ไอ้พวกเจ้านั้นมันก็ใช้งานโซเนียตามอำเภอใจเท่านั้นเอง คือว่าไม่อะไรเหรอคะ กลับหมู่บ้านกันเถอะ ยังไงป่านนี้พวกนั้นก็คงกินข้าวอย่างสบายใจเฉิบกันอยู่แน่ๆ ปล่อยไว้แบบนี้ก็คงไม่โล่งใจ ขอโทษที่ทำตัวสะระแหน่ อีกหนละกัน คือว่า ก็จบแล้วครับสำหรับมังงะที่มีชื่อเรื่องว่า นักผจญภัยปลายแถวสู่การเป็น นักประดิษฐ์เวทสุดเทพ จบแบบค้างๆคาๆเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือค้างอยู่อ๋อมันก็ค้างเหมือนกันนี่ว่ะ ช่างมันเถอะ เครดิตผู้แปล จอมขี้เกียจแปลต่างโลกนะจ๊ะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดเพิ่มเติมแล้วก็ซาโยนาระ